5 ทุ่มตรงในคืนนี้นะครับบิ๊กแมตช์ยูโรในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างสเปนนะครับทีมเต็ง 5 ของรายการนี้นะครับจะเจอกับโครเอเชียนะครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งทีมหนึ่งที่ถือว่าเก่ามากๆครับโดยเฉพาะการเล่นรายการเมเจอร์ในช่วงหลังๆนะครับพวกเขาเข้ารอบลึกได้ตลอดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับสำหรับความพร้อมของทั้งคู่นะครับทีมชาติสเปนนะครับอุ่นเครื่องมา 2 เกมครับผลงานในการอุ่นเครื่องนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ2เกมนี้ถล่มชนะคู่แข่งไปนี่ชนะทั้ง2เกมรวดครับแล้วก็ยิงใส่คู่แข่งไป10ลูกเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าความมั่นใจก่อนทัวร์นาเมนต์ยูโรจะเริ่มต้นขึ้นนะครับก็ถือว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับส่วนตัวหลักๆที่จะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับของสเปนครับเข้ามาดูที่เกมรุกนะครับก็หน้าเป้าครับวันนี้จะเป็นทางอัลบาโรโมราต้านะครับด้านซ้ายจะเป็นนิโก้วิลเลียมนะครับด้านขวาจะเป็นลามีนยาเมาครับส่วนมิดฟิลด์ด้านกลาง3คนนะครับก็จะมีฟาเบียนลูอิสครับโรดรีนะครับดานี่โอโมครับส่วนเกมรับนะครับก็จะมีทางอเล็กกลิวมาโดนะครับมีทางนาโชแล้วก็มีเลน็อกมองครับส่วนแบ็คขวาจะเป็นทางฝั่งของคาบาคาวผู้รักษาประตูจะเป็นอูนายซิมอนนะครับก็ถือว่าดูจากตัวเล่นของสเปนชุดนี้นะครับก็ถือว่าเต็มไปด้วยตัวที่มีความสดเป็นตัวที่แบบมีเป็นวัยรุ่นหลายต่อหลายคนเลยเลยครับ ข้ามมาดูที่ฝั่งของทางโครเอเชียกันบ้างนะครับโครเอเชียเองครับก็ผลงานก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าทางสเปนเลยครับอุ่นเครื่องมา2เกมเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะรวดทั้ง2นัดครับแล้วก็เกมนัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับพวกเขาสุดยอดมากครับบุกไปชนะทีมเต็ง4อย่างโปรตุเกส2-1และเป็นการชนะถึงบ้านของโปรตุเกสเลยนะครับนั่นหมายความว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแหละครับ โครเอเชียครับวันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยอีวานเปริซิชนะครับบรูโน่เพตโควิชครับแล้วก็อังเดรคามาริชก็จะเป็นสามประสานในเกมรุกครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับยังอยู่กันครบเหมือนเดิมเลยนะครับลูก้าโมดิชกัปตันทีมครับมาเตโอโควาซิชครับมาเซโลโบลโซวิชครับ ส่วนแผงเกมรับครับนำทัพโดยยอสโกกวาดิโอนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นในช่วงหลังกับแมนซิตี้ถือว่าเล่นได้ดีมากๆในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับวันนี้จะนำทัพในตำแหน่งของเกมรับให้กับโครเอเชียนะครับที่เหลือนะครับก็จะมีทางฝั่งของมาตินเออร์ลิชนะครับกับซูตาโร่เป็นคู่เซนเตอร์แล้วก็แบ็กขวานะครับจะเป็นสตานิซิตนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางโดมินิกลิวาโควิชนะครับก็ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นที่ดูดีเลยครับสำหรับทางโครเอเชียครับเต็มไปด้วยความเก่าแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับคู่นี้ครับน่าดูมากๆครับสเปนเจอโครเอเชียนะครับเป็นเกมที่น่าจะสู้สนุกน่าจะคู่คี่สูสีใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่งเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ครับ ผมก็ยังเชื่อลึกๆนะว่าด้วยความเก่าของโครเอเชียครับที่ผลงานในการเล่นรายการเมเจอร์ช่วงหลังๆพวกเขามักจะทำได้ดีมากๆครับอย่างน้อยๆครับรอบแบ่งกลุ่มโครเอเชียมักจะผ่านได้ตลอดนะครับวันนี้เจอสเปนที่มีความเก่าวันนี้เจอสเปนนะครับซึ่งเป็นทีมที่มีความสดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกองหน้าของสเปนในทีมชุดนี้นะครับอย่างโมราต้ากองหน้าตัวเป้าครับผมยังรู้สึกว่ามัน ยังไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่นักนะครับคือเรื่องของนิโกวิลเลียมลามินยาเมาพวกนี้ครับเรื่องของความสดความจี๊ดจ๊าดมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์ผมว่าอาจจะเป็นปัญหาของสเปนได้ในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางโครเอเชียครับด้วยเรื่องความเก่าครับเป็นทีมที่แพ้ยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นประเภทแบบโป้งเดียวปิดบัญชีได้เลยนะครับมีทีเด็ดทีขาดจากลูก้าโมดริชด้วยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับสดเจอเก๋าครับผมเชื่อว่าลูกเก๋าของโครเอเชียครับน่าจะทำให้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นเกมนี้เป็นอย่างน้อยนะครับเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่จะจบลงด้วยผลเสมอนะครับโครเอเชียไม่น่าแพ้ในเกมนัดนี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมนี้นะครับสเปนเจอโครเอเชียคิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ